เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 7 พฤศจิกายน 2568 เราจะมาอัปเดตข่าวสำหรับใครที่ยังรอความชัดเจนอยู่สำหรับโครงการบอกดิน วันนี้จะเป็นผลการดำเนินการของการออกโฉนดโครงการบอกดินนะคะ ตั้งแต่โครงการบอกดิน 1 โครงการบอกดิน 2 และโครงการบอกดิน 3 ล่าสุดนะคะ อัปเดตจากเพจ Facebook กรมที่ดินแฟนเพจนะคะ โดยได้อัปเดตว่าบอกดิน กรมที่ดินจะนำข้อมูลที่ประชาชนแจ้งตำแหน่งในโครงการบอกดินไปจัดทำแผนโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน เพื่อออกโฉนดที่ดินให้กับประชาชน โดยมีผลดำเนินการดังนี้นะคะ เริ่มกันที่บอกดิน 1 มีประชาชนแจ้งข้อมูล 11,810 แปลง อยู่ในเขตที่ดินของรัฐ 3,199 แปลง และอยู่ในเขตสปก. 2,007 แปลง 2,007 แปลงนะคะ โดยการนำไปจัดทำแผนโครงการเดินสำรวจ 6,604 แปลง ดำเนินการแล้วนะคะ 5,033 แปลง คงเหลืออีก 1,571 แปลง ไปกันที่บอกดิน 2 นะคะ มีประชาชนแจ้งข้อมูล 447,306 แปลง อยู่ในเขตที่ดินของรัฐ 132,999 แปลง และอยู่ในเขตสปก. 64,322 แปลง โดยนำไปจัดทำแผนโครงการเดินสำรวจ 249,985 แปลง ดำเนินการแล้ว 160,921 แปลง คงเหลือ 89,064 แปลง และบอกดิน 3 นะคะ มีประชาชนแจ้งข้อมูล 276,543 แปลง อยู่ในเขตที่ดินของรัฐ 82,576 แปลง และอยู่ในเขตสปก. 67,860 แปลง โดยนำไปจัดทำแผนโครงการเดินสำรวจ 126,107 แปลง ดำเนินการแล้วนะคะ 69,660 แปลง คงเหลืออยู่ 56,447 แปลง รวมบอกดิน 1 2 และ 3 อยู่ระหว่างดำเนินการจัดทำแผนรวม 147,082 แปลง โดยคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในปี 2575 นะคะ